ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายพีเล่าเรื่องครับ คลิปนี้ช่องของเราจะมานำเสนอข้อมูล 10 อันดับรถที่แพงที่สุดในโลกปี 2022 ซึ่งราคาแต่ละคันบอกเลยว่าห่างไกลจากคำว่าธรรมดามากเลยทีเดียว คำว่ารวยอาจยังดูเบาไปสำหรับการมีไว้ครอบครอง เนื่องจากรถบางรุ่นเป็นรถยนต์สั่งผลิตพิเศษรายคัน ตามความต้องการของผู้เป็นเจ้าของ บ้างก็ผลิตขึ้นมาเพียงแค่คันเดียวในโลก หรือที่ราคาถูกลงมาหน่อย ก็อาจผลิตจำนวนน้อยมาก หรือถึงแม้บางรุ่นจะเปิดตัวมานานหลายปี ก็ยังติดอันดับ ส่วนจะมีรุ่นไหนกันบ้าง เราลองไปชมพร้อมๆกันครับ อันดับที่ 10 Lamborghini Veneno ราคา 4 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 141 ล้านบาท Lamborghini Veneno ไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษ เปิดตัวในปี 2013 เพื่อฉลองครบรอบ 50 ปี แบรนด์ Lamborghini ที่ก่อตั้งในปีคศ 1963 โดย Lamborghini Veneno ผลิตขึ้นมาเพียง 13 คันทั่วโลก บนพื้นฐานของรถ Lamborghini Aventador โดยแบ่งเป็นตัวคูเป้ 3 คัน และตัวโรดสเตอร์ 9 คัน ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3 ล้านยูโร ยังไม่รวมภาษี และถูกจองหมดตั้งแต่ก่อนเปิดตัว เครื่องยนต์ของ Lamborghini Veneno เป็นแบบ 12 สูบ เครื่องยนต์ของ Lamborghini Veneno เป็นแบบ V12 ขนาดความจุ 6.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 750 แรงม้า มีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 355 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถเร่ง 0-100 กิโลเมตร ได้ภายใน 2.8 วินาที อันดับที่ 9 Bugatti Bolide ราคา 4.7 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 166 ล้านบาท ไฮเปอร์คาร์โปรเจกต์พิเศษจากบูกติที่ผลิตเพียง 40 คัน บนพื้นฐานบูกติชีรอน แต่บูกติโบรีดจะโฟกัสสำหรับสนามแข่งเท่านั้น ไม่สามารถวิ่งบนถนนได้ โดยเวอร์ชั่นผลิตจริง จะใช้เครื่องยนต์ W16 สูบ ขนาด 8 ลิตร อัดอากาศด้วยเทอร์โบ 4 ตัว ให้พละกำลังสูงสุด 1,600 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 1,600 นิวตันเมตร โดยรถจะส่งมอบในปีคศ 2024 อันดับที่ 8 Maybach Exelero ราคา 8 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 282 ล้านบาท Maybach Exelero เริ่มต้นจากการเป็นรถต้นแบบในปี 2005 สำหรับทดสอบยางสมรรถนะสูงให้กับแบรนด์เยอรมันอย่างฟูด้าในเครือกู๊ดเยียร์บนลานเกลือนาโดประเทศอิตาลี ซึ่ง Mercedes-Benz ได้พัฒนาบนพื้นฐานของ Mercedes-Benz Maybach ที่ติดตั้งเครื่องยนต์ V12 ขนาด 5.9 ลิตร เทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุด 700 แรงม้า และแรงบิด 1,000 นิวตันเมตร ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แม้จะต้องแบกน้ำหนักตัว 2.66 ตัน อย่างไรก็ตาม Maybach Exelero จะเป็นรถต้นแบบสำหรับการทดสอบ แต่ภายหลังก็มีข่าวลือว่ามันถูกประกาศขายในราคาประมาณ 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ 7 Bugatti Divo ราคา 8 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 282 ล้านบาท บูกติดีโวเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของรถสั่งผลิตพิเศษที่บูกติเสนอขายให้กับลูกค้าที่ได้รับการคัดเลือกเฉพาะ 40 คัน สามารถสั่งได้ตามความต้องการรายบุคคล ขุมพลังของบูกติดีโวยังคงเป็นเครื่องยนต์ W16 ขนาด 8 ลิตร เทอร์โบ 4 ตัว ให้กำลังสูงสุด 1,500 แรงม้า และแรงบิด 1,600 นิวตันเมตร เหมือนกับบูกติชีรอนที่นำมาดัดแปลง แต่ผลจากการใช้วัสดุน้ำหนักเบาหลายๆจุดทำให้บูกติดีโวเร็วกว่าบูกติชีรอน อันดับที่ 6 บูกติเซนโตดิเอซีราคา 9 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 318 ล้านบาท บูกติเซนโตดิเอซีไฮเปอร์คาร์คอลเลกชันพิเศษ เพื่อฉลองครบรอบ 110 ปีของบูกติ ส่วนงานดีไซน์เป็นการแสดงความเคารพต่อบูกติ EB 110 โดยการดัดแปลงบนพื้นฐานของบูกติชีรอน เพื่อวางจำหน่ายเพียงแค่ 10 คัน เป็นการเสนอขายให้กับลูกค้าผ่านการคัดเลือกของบูกติแล้ว และก็ขายหมดตั้งแต่ก่อนการโชว์ตัวสำหรับเครื่องยนต์ของบูกติเซนโตดิเอซีก็จะเป็นแบบ W16 ขนาด 8 ลิตร เทอร์โบ 4 ตัว จากบูกติชีรอนซูเปอร์สปอร์ตที่มีกำลังสูงสุดถึง 1,600 แรงม้า โดยอัตราเร่งสูงสุด 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาเพียง 2.4 วินาทีเท่านั้น อันดับที่ 5 Rolls-Royce Sweptail ราคา 12.8 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 452 ล้านบาท เคยติดอันดับว่าเป็นรถที่แพงที่สุดในโลกมาแล้ว และปัจจุบันแม้จะหล่นมาอยู่อันดับที่ 5 แต่ความสูงค่า ความสง่างามของ Rolls-Royce Sweptail ก็ยังหาใครเปรียบเทียบได้ยาก เพราะต้องสั่งผลิตแบบพิเศษขึ้นมาเพียงแค่คันเดียว พร้อมเอกลักษณ์แบบรวบท้ายแบบเรือยอชต์รวมถึงการตกแต่งด้วยไม้หายาก รวมถึงหนังชั้นดีที่สุด ขณะที่เครื่องยนต์ของ Rolls-Royce Sweptail เป็นเครื่องยนต์แบบ V12 ขนาด 6.75 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 453 แรงม้า และแรงบิดที่ 531 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดล็อกไว้ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 4 SP Chaos Zero Gravity ราคา 14 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 495 ล้านบาท SP Chaos Zero Gravity มีความแรงแตะระดับ 3,000 แรงม้า ด้วยเครื่องยนต์ V10 ขนาด 4 ลิตร เทอร์โบ เร่งจาก 0 ถึง 100 ภายในเวลา 1.9 วิ และเร่งจาก 0 ถึง 300 กิโลเมตร ภายใน 7.9 วินาที อย่างไรก็ตาม ลำดับชั้นอัลตร้าคาร์ไม่ได้มาเพราะกำลังเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงเทคโนโลยี การผลิตและวัสดุขั้นสูง ตลอดจนสอดแทรกศิลปะความปราณีตลงไปในงานออกแบบทั้งลวดลายของล้อคาลิปเปอร์เบรกและพวงมาลัยทำให้แบรนด์เกิดใหม่ไร้ตำนานอย่าง SP Zero Gravity กลายเป็นอัลตร้าคาร์ที่ราคาสูงถึง 14.4 ล้านดอลลาร์ อันดับที่ 3 Pagani Zonda HP Barchetta ราคา 17.6 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 622 ล้านบาท Pagani Zonda HP Barchetta ไฮเปอร์คาร์ในกลุ่มโปรเจกต์พิเศษของ Pagani รถสปอร์ตแบรนด์ดังของอิตาลี เพื่อไปให้สุดของ limit เท่าที่เครื่องยนต์คันหนึ่งบนโลกจะทำได้ ตอนนั้นในปี 2017 ด้วยการทำสิ่งที่ซับซ้อนให้เรียบง่ายผ่านการดีไซน์และเทคโนโลยีขั้นสูง ผลลัพธ์คือไฮเปอร์คาร์2ที่นั่ง ตัวถังแบบบาเชกตาซึ่งความหมายเดิมคือรถหลังคาเปิด ไม่มีเปิดประทุน มีเพียงผ้าคลุมแบบง่ายๆ กันแดด กันลม แผงประตูชั้นเดียว ไม่มีช่องเก็บกระจกเพื่อลดน้ำหนัก และการทำความเร็วโดยเฉพาะ ไม่เน้นขับในชีวิตประจำวัน ทั้งนี้ Pagani Zonda HP Barchetta ใช้เครื่องยนต์ V12 ของ Mercedes-Benz AMG Partner ให้กำลังสูงสุด 789 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดที่ 850 นิวตันเมตร สามารถเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 3.1 วินาที อันดับที่ 2 Bugatti La Voiture Noire ราคา 18.7 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 660 ล้านบาท Bugatti La Voiture Noire เป็นไฮเปอร์คาร์รุ่นพิเศษที่ตั้งใจผลิตขึ้นมาเพียงคันเดียวในโลก เนื่องในวาระครบรอบ 110 ปีของบูกติ พร้อมกับการแสดงความเคารพต่อตำนานรถสีดำที่หายสาบสูญหรือลาวัวตูนัวของบูกติ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีใครพบ ดังนั้น story และดีไซน์ที่ยึดโยงกับอดีตจำนวนอันจำกัดทำให้รถคันนี้ถูกตั้งราคาไม่รวมภาษีไว้ที่ 11 ล้านยูโร แต่สุดท้ายแล้วเจ้าบูกติลาวัวตูนัวคงสั่งเพลิน และต้องจ่ายเงินไปเกือบ 19 ล้านดอลลาร์ ทั้งที่เครื่องยนต์ก็เหมือนกับบูกติชีรอน คือเป็นแบบ W16 8 ลิตร อัดอากาศด้วยเทอร์โบ 4 ตัวให้กำลัง 1,500 แรงม้า แต่อย่างน้อยก็คงได้ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งในตำนานของบูกติ อันดับที่ 1 Rolls-Royce Boat Tail ราคา 28 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 989 ล้านบาท Rolls-Royce Boat Tail เปรียบเสมือนงานโอกูตัวแห่งวงการยานยนต์ ซึ่งโรลส์รอยย้อนกลับไปขายความพิเศษของความเป็นแบบ coach built อย่างในอดีตที่เป็นเรื่องตรงกันข้ามกับงานอุตสาหกรรม เพราะต้องสั่งตัดเป็นรายคัน เฉพาะรายบุคคลไม่ซ้ำใคร และจะมีเพียงแค่คันเดียวในโลก โดยรถชุด Rolls-Royce Boat Tail จะผลิตขึ้นเพียงแค่ 3 คัน แต่ละคันก็จะไม่เหมือนกัน เนื่องจากเป็นงานที่ต้องการความปราณีตตามความต้องการของผู้ซื้อ ส่วนราคาของโรลส์รอยชุด Boat Tail ก็ค่อนข้างดุเดือดจนขึ้นแท่นรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับคลิปรถยนต์ที่แพงที่สุดในโลก 2022 คลิปนี้จะเป็นส่วนของรถที่ผลิตใหม่เท่านั้น ถ้าหากรวมรถเก่าเข้าไปด้วย ต่อให้เอารถที่แพงที่สุดในโลก 2022 มาแข่งก็ยังห่างไกลกับเจ้า Mercedes-Benz Silver Arrow ที่เป็นราคา